ดวงประจำวันสำหรับวันนี้ก็วันอาทิตย์ ที่ ยี่สิบสอง ของเดือนธันวาคม ซึ่งตรงกับแรมเจ็ดค่ำเดือนหนึ่งปีมะโรง สำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในวันนี้ เราก็จะมาดูดวงประจำวันกันก่อนว่า ในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไร การดูดวงนั้นก็เป็นการเชื่อของแต่ละบุคคล ซึ่งคำโบราณก็ได้กล่าวไว้ว่าการที่เราจะออกจากเคหสถาน หรือว่าอาคารบ้านช่องเราก็ต้องดูฤกษ์ดูยามกันก่อนว่า ในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไร การที่เราออกไปในยามที่ดีก็เป็นสิริมงคลกับตัวของเรา ไม่ว่าเราจะหยิบจับอะไรทำอะไรก็จะมีโชคมีลาภเกิดขึ้นกับตัวของเรา แต่ถ้าหากว่าเราออกไปในยามที่ไม่ดีเขาก็เรียกว่าเป็นยามอัปปะมงคล สำหรับวันนั้นเราจะหยิบจับทำอะไรก็จะไม่เกิดมรรคเกิดผล จะมีสิ่งที่ไม่ดีเกิดขึ้นกับตัวเราเพราะฉะนั้นการที่เราจะออกจากเคหสถานก็ควรจะตรวจดูตามตำราของโบราณได้กล่าวเอาไว้ วันนี้สำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ในวันนี้ ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ในวันนี้และสีที่เป็นมงคลที่จะติดเสื้อผ้าในวันนี้นั่นก็คือสีชมพู สีชมพูจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านในวันนี้ และถ้าหากว่าท่านจะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านในวันนี้ และเลขที่เป็นมงคลสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ในวันนี้นั่นก็คือเลขห้า เลขห้าจะเป็นเลขที่ดีเป็นเลขที่นำโชคนำลาภมาให้กับตัวท่านในวันนี้ ในด้านของการงานวันนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีถ้าหากว่าท่านจะเปิดกิจการค้าขายในช่วงนี้ก็จะขายดิบขายดีจะมีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนทั้งหน้าเก่าและก็หน้าใหม่ในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเรามาดูในเรื่องของการเงินท่านจะมีเงินหมุนเวียนตลอดทั้งวันมีทั้งรายรับและก็รายจ่ายคละเคล้าปะปนกันในช่วงนี้ในด้านความรักและครอบครัวถ้าหากว่าท่านยังเป็นโสดในช่วงนี้จะมีคนแอบมองคุณอยู่คุณอาจจะยังไม่รู้ตัว แต่ถ้าหากว่าท่านใดที่มีครอบครัวอยู่แล้วจะมีความอบอุ่นในช่วงนี้ความรักความใคร่นั้นก็จะมีความสุขดีนี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ในวันนี้ เรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์กันบ้าง ในเรื่องของ การที่เรียกว่าท่านตื่นนอนตอนเช้าในช่วงนี้ให้ท่านตื่นนอนหันหน้าล้างหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ในวันนี้และสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีน้ำตาล สีน้ำตาลจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ในวันนี้ถ้าหากว่าท่านจะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภ ให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ในวันนี้และเลขที่เป็นมงคลสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ในวันนี้ก็คือเลขสี่ เลขสี่จะเป็นเลขที่นำโชคนำลาภมาให้กับตัวของท่านในวันนี้ ในเรื่องของการงาน ในการงานวันนี้ท่านจะทำงานอะไร ก็รู้สึกว่าจะมีงานใหม่ๆเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆจะเป็นงานที่ดีท่านทำแล้วก็มีความสำเร็จอย่างง่ายดายงานที่ท่านทำ คนอื่นว่ายากแต่ท่านก็ทำได้โดยที่เรียกว่าไม่ติดไม่ขัดอะไรทั้งนั้น ในเรื่องของการเงินในช่วงนี้จะติดขัดนิดหน่อยแต่ก็ไม่มากเท่าไรคุณอาจจะมีคนคอยช่วยเหลือท่านอยู่ไม่ว่าท่านจะเอ่ยปากอะไรก็ได้ดังใจที่ท่านนึกในเรื่องของความรักความใคร่ในช่วงนี้คนที่มีคู่อยู่แล้วก็จะมีความสุขมากขึ้นสำหรับท่านที่ยังเป็นโสดจะมีคนเข้ามาพูดคุยหรือมาตีสนิทกับคุณในช่วงนี้ให้ท่านสังเกตดูให้ดีนี่ก็คือสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ในวันนี้ ต่อมา เรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารกันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศตะวันออก จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคาร ในวันนี้และสีที่เป็นมงคลนั้น ก็คือสีน้ำตาล สีน้ำตาลจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารในวันนี้ และถ้าหากว่าท่านจะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านในวันนี้และเลขที่เป็นมงคลนั้น สำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคาร เลขที่เป็นมงคลนั้นก็คือเลขเจ็ด ถ้าหากว่าท่านจะทำอะไรให้มีเลขเจ็ดติดไว้จะมีโชคมีลาภในวันนี้ในด้านของการงานการงานคุณจะทำอะไรก็จะโดดเด่นทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นงานเล็กงานใหญ่งานหนักหรือจะเป็นงานเบาท่านก็ทำได้ ท่านจะมีชื่อมีเสียงอีกด้วยในช่วงของวันนี้ในเรื่องของการเงินการทองตอนนี้ก็ถือว่าติดขัดนิดหน่อยบางทีก็ชักหน้าไม่ถึงหลังบางครั้งก็ต้องไปขอหยิบขอยืมกับคนอื่นในเรื่องของความรักคนที่มีคู่ต้องระมัดระวังในช่วงนี้การพูดการจาอาจจะต้อง ระวังคำพูดให้ดีอาจจะมีการคอยจ้องจับผิดกันอยู่ให้ท่านระวังไว้และให้ท่านใจเย็นๆไว้มิฉะนั้นจะมีการทะเลาะกัน มีการทะเลาะเกิดขึ้นได้ สำหรับคนที่ยังเป็นโสดช่วงนี้ท่านจะเจอเนื้อคู่ คนที่เจอ จะเป็นคนที่มีฐานะดีและมีเสน่ห์ในช่วงของวันนี้นี่ก็คือสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารในวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางวันกันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านในวันนี้และสีที่เป็นมงคลนั่นก็คือสีชมพู จะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางวันในวันนี้แต่หากว่าท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านในวันนี้ และเลขที่เป็นมงคลในวันนี้ก็คือเลขสาม เลขสามจะเป็นเลขที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางวันในวันนี้ในเรื่องของการงาน การงานวันนี้ท่านจะต้องพบกับงานหนักเพราะอาจจะมีงานหนักเข้ามาเรื่อยๆท่านจะต้องเหน็ดเหนื่อยหน่อยในช่วงของวันนี้บางสิ่งบางอย่างนั้นท่านอาจจะต้องทำด้วย ความเร่งรีบหรือว่างานเร่งด่วนก็มีเข้ามาหาท่าน ท่านจะต้องทำให้ได้ในช่วงของวันนี้ในเรื่องของการเงินช่วงนี้ท่านจะมีรายจ่ายอยู่บ่อยครั้งบางครั้งก็จ่ายโน่นบ้างจ่ายนี่บ้าง แต่บางครั้งก็หมดไปโดยใช่เหตุ เรามาดูในด้านของความรักคนที่มีคู่อยู่แล้วในช่วงนี้ต้องคอยระมัดระวังหรือต้องคอยเอาอกเอาใจกันบ้างมิฉะนั้นจะมีการห่างเหินกันได้ในช่วงนี้สำหรับคนที่ยังเป็นโสดท่านจะมีโอกาสที่จะได้สละโสดในช่วงต่อไป นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางวัน ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธ กลางคืนกันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางคืนในวันนี้และสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีเขียว จะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านในวันนี้ถ้าหากว่าท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านในวันนี้เลขที่เป็นมงคลนั้น ในช่วงนี้ก็คือเลขห้า เลขห้าจะเป็นเลขที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางคืนในวันนี้ ในวันนี้เรามาดูในด้านของการงานกันบ้าง <coughs> การงานในวันนี้จะทำอะไรให้ท่านระมัดระวังในเรื่องของการทำงานถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักรเครื่องยนต์ให้ท่านระวังไว้อาจจะมีการอุบัติเหตุเกิดขึ้นกับตัวท่านได้ หรือท่านทำงานเกี่ยวกับของสูงๆก็ให้ท่านระวังไว้ในเรื่องของ การเงินในวันนี้จะมีเงินเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆเรียกว่าเป็นเงินหมุนเวียนถ้าหากว่าท่านค้าขายก็จะขายดิบขายดีในช่วงของวันนี้คนรักคนใคร่ในช่วงของวันนี้สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วให้ระวัง การพูดการจาจะมีการจับผิดกันให้ท่านระวังไว้สำหรับคนโสดในช่วงนี้แลดูยังเงียบๆอยู่เพราะท่านยังไม่คิดจะมีคู่ นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางคืน ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสกันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสในวันนี้สีที่เป็นมงคลนั่นก็คือสีเหลือง จะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านในวันนี้ และท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านในวันนี้เลขที่เป็นมงคลสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสในวันนี้ก็คือเลขหก ท่านจะทำอะไรให้มีเลขหกติดไว้บ้าง จะนำโชคนำราภให้กับตัวท่านในช่วงของวันนี้ในเรื่องของการงานการงานวันนี้จะมีงานใหม่ๆเข้ามาหาท่านในวันนี้และจะมีงานที่เรียกว่าท้าทายหรือว่าจะมีงานเสริมเข้ามาอยู่เรื่อยๆจะทำให้ตัวของท่านนั้นต้องเหน็ดเหนื่อยหน่อยในช่วงของวันนี้การเงินในวันนี้ก็ถือว่าเงินของคุณนั้น จะติดขัดอยู่บ้างแต่ก็ไม่มากเท่าไรอาจจะมีการชักหน้าไม่ถึงหลังบางครั้งบางคราวท่านก็ต้องไปขอหยิบขอยืมคนใกล้เคียงเพราะฉะนั้นในเรื่องของการเงินนั้นอาจจะสะดุดหน่อยในช่วงของวันนี้ความรักความใคร่ภายใน ครอบครัวของท่านก็จะมีความสุขเหมือนเดิมคนที่ยังเป็นโสดอาจจะมีคนที่เรียกว่าไม่รู้จักเข้ามาตีสนิทในช่วงของวันนี้ท่านระวังไว้นี่ก็คือสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัส ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์กันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านหันหน้า ไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านในวันนี้สีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีครีมหรือสีฟันบุหรี่จะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ในวันนี้ ถ้าหากว่าท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านในวันนี้เลขที่เป็นมงคล ในวันนี้ก็คือเลขหก เลขหกจะเป็นเลขที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ในวันนี้ในด้านการงานวันนี้ท่านจะมีงานใหม่ๆเข้ามาหาท่านเหมาะกับการลงทุนอย่างมาก ท่านลงทุนอะไรในวันนี้จะมี ผลดีและจะมีกำไรกำไร ตัวของท่านนั้นจะมีความสดใสอีกต่างหากในเรื่องของการทำงานในวันนี้การเงินนั้นก็จะมีเงินเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆมีทั้งงานมีทั้งเงินในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านในวันนี้เหมาะกับการค้าขายอีกเช่นเดียวกันในเรื่องของความรักความใคร่ ในช่วงของวันนี้ก็รู้สึกว่าดีทำอะไรก็ให้ความช่วยเหลือซึ่งกันและกันในด้านของการงานนี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ในวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์กันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ในวันนี้ สีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีเขียวจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านในวันนี้ ถ้าหากว่าท่านจะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภ ให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านในวันนี้เลขที่เป็นมงคลนั้นก็คือเลขสาม ถ้าหากว่าท่านจะทำอะไรเสี่ยงโชคในวันนี้ให้มีเลขสามติดไว้บ้างท่านจะมีโชคมีลาภอย่างมากมายในช่วงของวันนี้ในด้านของการงานวันนี้ท่านยิ่งขยันทำงานก็ยิ่งมีเงินเข้ามาท่านอยู่เรื่อยๆงานทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นงานเล็กงานใหญ่วันนี้ท่านจะทำได้อย่างแคล่วคล่องว่องไว ในเรื่องของความรักในช่วงนี้ คนที่มีคู่อยู่แล้วก็จะมีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปสำหรับคนที่ยังเป็นโสดก็จะมีเพศตรงข้ามเข้ามาพูดมาคุยหรือว่ามาแจกขนมจีบท่านในช่วงนี้ให้ท่านสังเกตดูให้ดีนี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ในวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ท่านได้สละเวลาอันมีค่าของท่านเข้ามารับฟังดวงประจำวันของท่านในวันนี้จนครบเจ็ดวันก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังกันแล้วจงมีความสุขความเจริญไม่ว่าท่านจะนึกคิดสิ่งไรท่านได้ดังใจที่ท่านมุ่งมั่นและปรารถนาให้อายุมั่นฝันยืนกันทุกคน ครับสวัสดี